ทุกคนครับตอนนี้ผมกำลังเดินทางมาถึงทุ่งโปรงทองนะฮะอันนี้เราก็ถึงที่ลานจอดรถแล้วทุกคน เดี๋ยวไปดูกัน พี่ครับแล้วที่เขามาเที่ยวดูป่าโกงกางตรงไหนพี่ที่นี่
ด้านในนี่ครับรถต้องจอดนี่ครับ
แล้วไปยังไงครับเรือ
เราไม่ไม่นั่งรถก็เดินได้
เดินประมาณกี่โลคะพี่
สี่ร้อยยี่สิบเมตร
อ๋อสี่ร้อยยี่สิบ
แต่นั่งรถคนละแปดบาท
อ่าครับ
อ๋อนั่งรถก็ได้
พี่แล้วเรือนี่ค่าเรือเท่าไหร่อ่ะ
มากี่คนอ่ะ
สองคน
สองคน
บางคนต้องเหมาสองร้อยบาท
อ๋อโอเค
อ๋อ
ครับ
นานไหมพี่
ใช้เวลาไม่เกินครึ่งชั่วโมง
อ๋อได้ได้ครับเพราะกลัวห้อง
อ๋อโอเคโอเค
จอดรถยี่สิบ
พักจะไม่ทัน มีบัตรจอดรถยี่สิบบาททุกคนที่จอดรถสะดวกสบาย
เสียงอาจารย์
นี่ครับพี่ อ๋อเดี๋ยวเรานั่งรถให้พี่ไปส่งนะขอบคุณครับเราจะได้ไม่ต้องเดินตัวเอง
ใช่
อืม
เดี๋ยวจอดรถนี่ทุกคน ตรงนี้ก็จะมีลานจอดรถนะครับก็มีพี่เขามาโบกให้คำแนะนำอยู่เราน่าจะเป็นเจ้าแรกๆนะฮะไม่มีใครเลยไป
เดี๋ยวเราถ่ายรูปเสียงบนรถเราบอกพี่หมดแล้ว
เรือเนี่ย เรือเนี่ย
ไปครับคน
ถ้าตอนเราเรามาสี่คนก็สองร้อย
อ๋อครับ
แต่ถ้าห้าคนก็มีนะคือว่าเริ่มต้นเขาได้ที่สองร้อยคนเดียวก็สองร้อยสองคนสองร้อยสามคนสองร้อย
อ๋อ ครับ ครับ อ๋อครับผม
แล้วพอห้าคนไปก็สองร้อยห้าสิบหกคนก็สามร้อยแต่ว่า
อ๋อ
อ๋อ
อืมครับผม
แต่ว่าอันนี้เราต้องเหมาเขาอะ
ไปที่กัน ไปหมดใจ อากาศกำลังดีนะเนี่ย
ใช่ยังไม่ร้อนเช้าเนี่ยแนะนำอ่ะมาเช้ามากันช่วงเย็นไปเลยจะสวยถ่ายรูปที่ถูก
ยังยังเช้าอยู่เหรอครับยังเป็นวันหยุด
อ่า เมื่อ
เริ่มต้นเริ่มต้น
เมื่อวานเมื่อวานรถร้อยกว่าคันในร้านแล้วนะ
เหรอครับ
ทำจอดรถบัสคันเดียวธรรมดารถบัสสมัยที่แย่ได้วันหยุดยาวเนี่ยตอนนี้ไม่ค่อยเศรษฐกิจไม่ดี
อ๋อ อ๋อ อืมใช่ครับพี่ตามสภาพช่วงนี้ถึงแล้ว
สมัยผู้
อ๋อแสมผู้โทษที
เจ๋งถ่ายรูปเรากับลุงมั่งดิ
ท่าเทียบเรือแสมผู้อ๋อคุณลุงมาส่งถึงที่เลยครับ
โอ้
มีสะพานนี้ด้วยเหรอแล้วทุ่งโปรงทองทุกคนบ้านแสมผู้บ้านแสมผู้ทุกคนเพื่อติดต่อเรือเพื่อเดินทางไปไปเถอะเองเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวค่อยถ่ายขึ้นขึ้นไหนได้ครับพี่
จ้า อุ้ยปลาหมอปะเนี่ยโอ้น่ารักอ่ะ
เดี๋ยว ไม่น่ารักไปแล้ว
ขอบคุณนะคะ น่าเที่ยวน่าเที่ยว
ไปข้างในนู่น
อ๋อ วาง
ป่ะ อันนี้ครับเจ๋งพาไปทุกคนก็พามาเที่ยวที่ทุ่งโปรงทองครับที่จังหวัดระยองทุกคนตอนนี้ผมก็ได้นั่งบนเรือนะครับซึ่งการเดินทางของเราครั้งนี้ครับผมขับรถจากที่พักกุ๊กกิ๊กมานะครับแล้วก็มาติดต่อบริเวณตรงลานจอดรถ แล้วก็จะมีเป็นมอเตอร์ไซค์สามล้อหรือว่าซาเล้งหรือพ่วงข้างก็แล้วแต่นะมาส่งเราค่าบริการนะครับ คนละแปดบาททุกคนมาส่งที่ท่าเรือแล้วเราก็ติดต่อเรือเพื่อนั่งเรือชม นะครับ ความงดงามของ ป่าโกงกางแบบนี้นะครับทุกคนแล้วก็ค่าบริการเรือเนี่ยลำละ สองร้อยบาทอันนี้ผมเหมานะครับถ้ามาสี่คนก็สองร้อยบาทนะครับอย่างที่คุณพี่เขาแนะนำไว้หรือถ้ามาห้าคนก็ประมาณสองร้อยห้าสิบอันนี้แล้วแต่ จำนวนคนนะครับอันนี้ต้องลองมาติดต่อกับทาง ผู้ประกอบการทางชาวบ้านในชุมชนนะครับที่บ้านแสมภูนะครับทุกคนไปเราไปชมบรรยากาศของทุ่งโปรงทองนะฮะระหว่างทางกันเลยครับ นี่ครับ นี่สองข้างทางก็จะเป็นเป็นป่า แบบนี้ น่าจะเป็นป่าชายเลนนะถ้าผมเรียกไม่ผิดคือป่าชายเลนทุกคน โอ้ยดีมากเลยอะ บรรยากาศสองข้างทางก็เต็มด้วยป่าโกงกางนะทุกคนแล้วก็อย่างนะครับก็ที่ผมดูรีวิวจากหลายๆท่านนะครับที่มาเที่ยวที่เนี่ยเราก็สามารถมาได้ทั้งวันแหละแต่ว่าถ้าเวลาที่เหมาะสมก็ ช่วงเช้าๆนะครับสักเวลาไม่เกินสิบโมงผมว่าน่าจะกำลังดีนะหรือว่าถ้าใครจะมาสะดวกเวลาอื่นเนี่ยก็ก็ได้นะแต่ตอนนี้เวลาประมาณแปดโมงครับแดดกำลังอุ่นๆนะครับยังไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่แต่ผมคิดว่าถ้าสัก สิบโมงเป็นต้นไปถึงช่วงบ่ายๆเนี่ยแดดอาจจะร้อนนะครับ คือถ้าเรามาช่วงแต่เช้าหรือไม่ก็มาบ่ายๆเย็นๆไปเลยนะฮะอันนั้นน่าจะให้แสงที่ สวยงดงามไปอีกแบบนะครับทุกคน
ต้นไม้นี่เลย ขอลุงสองคนได้ปะ
ได้ ขวามือเนี่ยบ้านร้อยปีครับ
บ้านร้อยปีลุงบอกว่ามาสองคนได้
เนี่ยแหละครับลุง อันนี้ครับคุณลุงบอกว่านี่คือบ้านร้อยปีนะครับ ข้างนอกทะเลใช่ไหมครับ
ได้ครับทะเลครับ
อ๋อนี่เราออกมานอกนอกอ่าวครับเรายังออกปากอ่าวแล้วทุกคน อันนี้มันอะไรอะครับ
อันนี้แผงหอยนางรมครับ
อ๋อเนี่ยเหรอครับ นี่คือแผงหอยนางรมนะครับทุกคน ตอนแรกเราไม่รู้คิดว่ามันคืออะไรวะไม้
สวยอ่ะ
แผงหอยนางรม อ๋อที่หลายๆท่านชอบทานกันนะฮะนี่คือแผงหอยนางรมก็น่าจะเป็นที่เลี้ยง นะครับเป็นหนึ่งในอาชีพของชาวประมงในพื้นที่นะครับทุกคน นี่คืออะไรเหมือนเนี่ย
อันนี้แนวกันคลื่นครับ
อ๋อนี่แนวการคลื่นนะครับ แสดงว่าตรงนี้คลื่นมันแรงใช่ไหมครับถึงจะต้องมีนี่มีตรงนี้ที่
ใช่ครับหน้า หน้าเนี่ยหน้ามรสุมนะครับเนี่ยคลื่นใหญ่เลยครับ
เนี่ยโอ้ ปกติมันจะใหญ่กว่านี้ไหมครับที่มาเนี่ย
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวมันก็ใหญ่ครับ เดี๋ยวพอน้ำขึ้นมากๆมันก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยครับ
แล้วครับ อ๋ออันนี้เป็นแนวกันคลื่นนะครับทุกคนก็ไว้ป้องกันความรุนแรงของคลื่นที่จะซัดเข้าสู่ชายฝั่งแล้วก็ในป่าโกงกางนะฮะ อ๋อคุณลุงก็บอก
อันนี้ก็ถ่ายถ่ายนกเนี่ยครับ
อ๋อมีนกทุกคน
นกอะไรคะลุง
ได้ครับ
นู่นน่ะบนหัวเสาต้องใช้โทรศัพท์ ซูมใกล้ๆ อันนี้เมื่อกี้ผมมองอุ้ยมีคลื่นจริงๆด้วยทุกคนมันดึงๆอ่าอันนี้ฮะ แต่ว่ามีคลื่นนะทุกคนคลื่นแรงอ่ะ ถ้าเรามองด้วยตาเปล่าไม่รู้เลยว่าคลื่นมันจะแรงขนาดนี้ทุกคนครับ อันนี้นกอะไรครับคุณลุง
ลุงนกชื่ออะไรคะ
ชื่อหมีครับ
หมี
ลุงลุงหมีครับอ๋อครับได้ยินดีรู้จักครับ อันนี้นกอะไรครับ
อะไรครับ
เนี่ยนกอะไรครับ
นี่นกอีก๋อยครับมันมีนกนางนวลปนนะครับนั่นนะนี่คอขาวๆนกนางนวลครับ
อ๋อ อ๋อ แทบจะดูไม่ออก
เนี่ยแม่คอขาวน่ะคอขาวนกนางนวล
คอขาว
อ๋อ คอสีขาวนกนางนวล
แต่ แต่ขาวหมดทุกตัวเลยค่ะลุง
ไม่ไม่ครับนี่มัน
อ๋อมันมันมีเนี่ยเดี๋ยวดูดิสังเกตดีๆมันจะมีคอขาว
อ๋อ มันจะเป็นขาวกับขาวนวล
ใช่ครับ
ก็เลยเรียกนก
เดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดูตัวมัน ดูตัวมันจะเหมือนเหมือนกัน
อย่าดูตัวมัน <laughs> ตัวมันคล้ายๆกันนะครับ
ใช่ครับตัวมันคล้ายกันมากเลยครับ
ใช่
หวัดดีนกอ้าว ไปแล้ว
ไหนไหนนะเจ๋งอันไหนนางนวลอันไหนอีก่อย
คอขาวๆเออ
ขาวขาวคือนก
เราขี้เกียจดูมันเหมือนกัน ไปแล้วคุณลุงนี่ถ้าผมไม่รู้เลยว่ามันจะมีคลื่นนะ ถ้าเรามองตาเปล่าแทบไม่รู้เลยอ่ะ
ใช่ครับ
อ๋อแสดงว่าถ้าหน้าน้ำอ่ะ อันนี้มีมีคลื่นนะทุกคน ถ้าเรามองตาเปล่าเราจะไม่รู้เลยว่า คลื่นนั้นมันจะจะขนาดไหนนะทุกคนแต่ว่าตอนนี้ผมนั่งเรือ คือแบบ เออ คือมันเรือมันแบบ โยก ตลอดเลยครับทุกคน คลื่นแรงมาก ตอนนี้กำลังจะเข้าสู่ช่วงมรสุมแล้วนะครับทุกคน
ลุงถ้าเราไปตรงนู้นเราคือเราขึ้นแรงเลยใช่ไหม
ใช่ครับ มันตื้นอ่ะทางนู้นอ่ะ
อ๋อ
พอแล้วพอขึ้นแล้วมันตื้นก็ขึ้นก็ขึ้นฝั่งเลย
อ๋อน้ำมันก็แบบสูงขึ้นตามแนว อ๋อครับผม ไม่รู้ทุกคนเห็นหรือเปล่าว่านกมันยังเกาะอยู่บนเสาตรงเนี้ย เสาที่เป็นหลักไม้ไผ่แบบเนี้ยเป็นระเบียบเป็นแนวเลย ซึ่งเสาหลักไม้ไผ่ตรงเนี้ยเขามีไว้ป้องกัน คลื่นนะเป็นแนวป้องกันคลื่นนั่นเอง เนื่องจากตรงนี้คลื่นจะแรงโดยเฉพาะในช่วงมรสุมนะครับอย่างที่คุณลุงหมีเขาบอกเอาไว้นะฮะ ทุกคนตอนนี้เราออกมาดูนกนะฮะดูแนวป้องกันคลื่นตรงทะเลเนี่ย เรากำลังจะเดินทางกลับแล้ว แต่ว่าถ้า ไม่รู้เพื่อนๆเห็นเปล่าในคลิปเนี่ยไกลๆเนี่ยมันจะมีเป็นลอกละลอกคลื่นขึ้นมาเลยเพราะตรงนี้มันตื้นนะฮะ ยิ่งช่วงหน้าน้ำเนี่ยคลื่นนะมันจะยิ่งแรงขึ้นนะครับ เนื่องจากตรงเนี้ย มันเป็นพื้นที่ค่อนข้างจะตื้นด้วย พอ น้ำมาไล่จากระดับน้ำทะเลขึ้นมา มันก็จะมาเจอกับแนว แนวดินที่ตื้นขึ้นมา มันก็จะทำให้คลื่นสูงขึ้นแล้วก็แรงขึ้นเรื่อยๆนะครับทุกคน
ขึ้นหาดมันก็แบบนี้นะฮะ
อ๋อเนี่ยครับ
ใช่ครับ
อ๋อเนี่ยพอคลื่นมันขึ้นมาในหาดมันก็จะแรงๆแบบนี้ทุกคน ไม่รู้ทุกคนเห็นไหมอันนี้เห็นชัดๆเลยว่าแรงมากทุกคน อ๋อ คลื่นแรงครับทุกคนคลื่นแรงมาก ดูดิครับมันซัดเข้ามาในแนวนี้นะฮะ หลังจากที่เราออกไปชมบรรยากาศบริเวณปากอ่าวนะครับไปชมนกแล้วก็ไปชมป่าชายเลนด้านนอกเรียบร้อยแล้ว จุดต่อไปนะครับคุณลุงเรือเนี่ยนะครับ จะไปส่งเราณ ท่าเรือนะครับตรงบริเวณศาลเจ้าเพื่อขึ้นไปเดินชมบริเวณป่าโกงกาง เราสามารถที่จะเดินไปชมเรือรบหลวงประแสได้ด้วยนะครับซึ่งจากระยะทางตรงท่าเรือนะครับไปถึงเรือรบเนี่ยประมาณหนึ่ง กิโลเมตรกว่าๆนะครับเกือบๆสองกิโลเมตรแต่ถ้าเราเดินเล่นในป่าโกงกางเนี่ยในป่าทุ่งโปงทองเนี่ยครับ ก็อีกประมาณสามร้อยเมตรด้านในนะครับเราก็เลยเลือกที่จะเดินในป่าชายเลนนะครับสามร้อยเมตรนั่นเองส่วนเรือรบร้อยกว่ากิโลเนี่ยเดี๋ยวเราขับรถไปเที่ยวกันอันนี้อยู่ไม่ไกลนะครับ ระหว่างทางก็จะชมบรรยากาศสองข้างทางก็จะมีนกชนิดต่างๆนะครับคุณลุงเจ้าของเรือที่ขับมาเนี่ยก็จะอธิบายว่ามีนกมีสัตว์อะไรบ้างนะทุกคน ไประหว่างนี้นะครับเราก็ไปชมบรรยากาศ นะครับของธรรมชาติณทุ่งโปงทองแห่งนี้กันต่อเลยนะครับทุกคนไปไปเลยครับ
อันนี้นกกาน้ำครับเนี่ย
นกกาน้ำครับทุกคน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปแล้วทุกคนครับ
โอ้น่ารัก
ข้างหน้านี่ข้างคาวแม่ไก่เหรอเออดำดำอ่ะยอดไม้เห็นไหมดำดำอ่ะ
ไหน ไหนอะพี่อ๋อนู่นเจ๋งนู่นข้างบน
ทุกคนครับข้างหน้านี้คือค้างคาวแม่ไก่ครับบนยอดไม้
เอาไม่ไก่
เยอะมากเลยอะ
อ๋อ
และตอนนี้นะครับเรากำลังเดินทางมาถึงบริเวณศาลเจ้านะครับก็จะมีท่าเรืออยู่ตรงนี้นะ ซึ่งคุณลุงจะมาส่งเราบริเวณท่าเรือแห่งนี้หลังจากนี้นะครับจะเป็นการเดินเท้าไปชมบรรยากาศของป่าโกงกางณทุ่งโปรงทองแห่งนี้นะครับแต่ว่าก่อนไปนะครับผมขอมาถ่ายรูปเล่นนะครับ กับเจ้าปูหนุมานนะครับซึ่งคุณลุงบอกว่าเป็นปูที่นำมาดองนะครับใส่ส้มตำนั่นเองแต่ว่าจะถ่ายคลิปถ่ายตัวเป็นๆมันถ่ายยากเหลือเกินมันหนุมานสมชื่อนะเราจึงต้องนำกล้องนะครับอันนี้เป็น GoPro นะลงไปในน้ำนะครับเพื่อจะถ่ายเจ้าปูนี้ขึ้นมาให้ทุกคนได้ดูกันนะครับแต่ว่ามันไวสมชื่อ หนุมานจริงๆนะฮะแต่ว่าบรรยากาศที่ผมถ่ายมาเนี่ย ก็ไม่ได้เห็นตัวเป็นๆหรือว่าตัวเต็มๆนะเออตัวเป็นๆเจอครับแต่ไม่ได้เห็นแบบเต็มตัว เห็นแต่เพียงว่าก่อนจะนำกล้องขึ้นเนี่ยปูมันใช้เท้านะครับมาเขี่ยกล้องมันน่าจะเล่นกับเราแหละนะครับ ก็เป็นความน่ารักอีกแบบหนึ่งของธรรมชาตินะครับแบบนี้ทุกคน เห็นไหมครับนี่มันก็น่าจะ อยากจะเล่นด้วยแหละเอาขามาเขี่ยแล้วเราก็ โอเคมีเพียงเท่านี้เดี๋ยวจะเอากล้องขึ้นมาข้างบนแล้วไปเดินเที่ยวชมบรรยากาศ ธรรมชาตินะครับของทุ่งโปรงทองกันต่อเลยครับไปทุกคนครับ วันนี้ผมขอไปที่ทุ่งโปรงทองก่อนละกันสามร้อยเมตรไปทุกคนครับ นี่ก็เดินตามทางอันนี้ไปนะครับ ตอนนี้เวลา จะเก้าโมงละ ค่อนข้างจะร้อนเลยทุกคน เมื่อเราขึ้นจากบริเวณท่าเรือนะครับมาสักครู่หนึ่งเดินมานิดเดียวทางซ้ายมือเราจะพบกับศาลเจ้าพ่อแสมพูดนะครับ ก็สามารถเข้ามาไหว้ท่านได้ก่อนเดินทางต่อไปเที่ยวชมณจุดอื่นๆต่อกันเลยนะทุกคน ซึ่งบรรยากาศที่เห็นอยู่เนี่ย ประมาณแปดโมงกว่าๆนะแต่บอกเลยว่าร้อนนะครับประมาณแปดโมงถึงเก้าโมงเนี่ยประมาณนี้เวลาผมไม่แน่ไม่แน่ใจนะ ค่อนข้างจะร้อนเอาเรื่องเลยถ้าใครมาเที่ยวก็ควรจะมาในช่วง เช้าๆหรือไม่ก็ตอนเย็นไปเลยนะครับทุกคนไปเราไปชมบรรยากาศ ความสวยๆนะครับของธรรมชาติหน้าป่าโกงกางแห่งนี้กันต่อเลยนะครับ ดูเหงื่อบนหน้าที่ทุกคน เก้าโมงเอง ก็ถ้าใครจะมาเมื่อกี้ผมถาม <coughs> คุณพี่ขับเรือเพราะว่านักท่องเที่ยวบางคนอาจจะมาในช่วงบ่ายๆเย็นๆเดี๋ยวจะมาตอนแต่เช้าๆแบบผมก็ได้นะทุกคนไป เดินต่อกันครับทุกคน ไปครับทุกคน ทุกคนครับตอนนี้ผมกำลังเดินออกมาด้านนอกนะครับซึ่งบริเวณสองข้างทางของสะพานไม้แห่งนี้นะครับก็เป็นต้นโปงนะครับ กำลังจะขึ้นเบียดกันขึ้นมาแบบนี้แต่ว่าบรรยากาศสวยงามมากนะเดี๋ยวผมก็จะมีภาพมุมสูงให้ทุกคนได้ชมกันนะครับ แต่เสียดายนะครับวันที่ผมมาครั้งนี้ผมไม่ได้นำโดรนมาบินถ่ายบรรยากาศ ได้เยอะกว่านี้ผมถ่ายมาได้เป็นบางส่วนเพราะว่ามีลมค่อนข้างจะแรงกลัวนะครับเราก็มีความกลัวว่าโดรนมันจะตกเพราะลมแรงนะ นี่ครับก็เป็นบรรยากาศบางส่วนนะครับก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมมาถึงตรงนี้นะครับแนะนำมาเลยถ้าใครมาเที่ยวระยองนะครับทุ่งโปรงทองนะครับ คือนอกจากเป็นการท่องเที่ยว นะครับ ศึกษาธรรมชาติแล้วอีกอย่างที่ผมรู้สึกดีคือได้มาช่วยเหลือชุมชนนะครับเป็นการ มาเที่ยวเป็นการสร้างรายได้เป็นการสนับสนุนอาชีพของชาวบ้านในพื้นที่นะครับไม่ว่าจะเป็น จุด นะครับรถพ่วงข้างมาส่งนะครับเรือบริการท่องเที่ยวนะครับหรืออะไรแล้วแต่นะครับหรือว่าเป็นอาหาร ของชาวบ้านในพื้นที่นะครับก็เป็นหนึ่งนะครับในการช่วยเหลือเล็กๆน้อยๆเป็นการแบ่งปันกันนะครับชาวบ้านที่นี่ให้บริการดีและมีความน่ารักเป็นกันเองมากนะก่อนผมจะกลับนะก็มีคุณลุงที่มาส่งนะครับบอกว่า เขาเป็นยูทูบเบอร์นะครับก็ขอบคุณมากๆ ขอบคุณครับเดี๋ยวโอกาสหน้ามาเที่ยวใหม่ครับขอบคุณครับ ครับ